โหดูลิ้น
อ้าวนี่เป็นวิดีโอนี่หว่า
เอาเลยเลยสูงสูงสูง
ดูลิ้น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 
ยกขึ้นสูง เอ้ย
เอาไหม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 
อ้าปากรอเลยอ่ะ
ลุงนกลุงนกอ่ะให้ลุงนกอ่ะนี่ โอ้โหโอ้ดูลิ้น โอ้โหโอ้โห เอาอีกเอาอีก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 อ่ะ โอ้โห
ถ่ายวิดีโอแทน
ติน ติน
ดึงดึงดึง โอ้ ยากอะนะ
ชอบชอบ
ไหนไหนไหนอ่ะนี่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 ไงนี่ไง ก็รสชาติ เนี่ย
ดูตามปาก
ดูดปากอย่าเลย เอาให้อมเลยดิจุ๋ม ให้เขาอมเลยดิให้เขาดูดต้องถอดสักหน่อยเออ
โอ้โห
งับไปเลย
ดูทำหน้า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เอาชิ้นเล็กๆจุ๋มชิ้นเล็กๆก็ยาวให้มันพอดีคำพอดีปากดิ มันเลยปากอ่ะ
อ๋อ
ชิมหมดเลย
มองหา
หักครึ่งก็ได้มั้ง
แซบแซบอีหลี ลาวค่ะ
อ่ะ
แซบอีหลีแซบอีหลี
เอออย่างเงี้ยเออ
อุ้ยอุ้ย
รีบเลยนะ
ว้าว
ตายนะ
มองหน้าอีกนะ อุ้ย อุ้ยใครแกล้งหนูอ่ะ คือน้ำลายตัวเองเหรอ
คงเปรี้ยวปากอะเนาะ
ระวังระวังหลุดนะเดี๋ยวดูด
ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาแล้ว ชิ้นนี้เปรี้ยว
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ชิ้นนี้เปรี้ยวอ่ะ ไม่เอาออกหรอกโอ้ไม่ออกหรอก
น้องตีนแกอะไรหนู อร่อยไหม
โอ้ยมาม่าวาย
ดูทำตา ดูทำตา
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า อันนี้อยู่นี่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  จะกัดจริงๆนั่นนั่นนั่น
ระวังระวัง
น่งับเลยอ่ะ
เดี๋ยวระวัง
อ่ะนี่นี่ โอ้โหน้ำลาย น้องตินครับ วาย เขาจมูก เฮ้ยใช้น้ำลายเอาใช้น้ำลายใช้น้ำลายเอาน้ำลาย
โอ้ย
พอแล้วพอแล้วไม่เล่นละอะเปรี้ยว ดูดีถอยไปทางนู้นแล้วอะ จะเอ๋ อันนี้อ่ะเนี่ย